กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยนะครับ มีการโจมตีโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีครับ มีข้อมูลว่าทางโรงเรียนเนี่ยเหมือนกับไปเรียกเก็บเงินจากผู้ปกครองนักเรียน
อืม
ค่ะ
บอกว่าขอเงินหน่อยขั้นต่ำคนละห้าร้อยบาท
ครับ
เป็นเงินอั่งเปาเป็นการตอบแทนคุณครู
หือ อืม
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทุ่มเทตัวเองสอนลูกศิษย์เป็นอย่างดีครับ
เฮ้ย มันเป็นหน้าที่เปล่า?
นี่ฮะก็เลยงงใหญ่เลย
เออ
เออ
มีการโชว์สลิปเป็นหลักฐานยืนยันด้วยแทนคำขอบคุณมอบให้กับคุณครูครับ <laughs> นี่ฮะคุณนายฮะ
อืม
เอ่อ
เคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะแล้วถามว่า
นี่ฮะ
เอ๊ะ ต้อง ต้องจ่ายจริง ๆ เหรอ เ
มี
เออ
ป็นหน้าที่ของเราด้วยเหรอผู้ปกครอง
นั่นน่ะสิครับมันโดนเหมือนบังคับไงมันเหมือนแบบว่าต้องทำอ่ะแต่อาจจะเป็นการขอความร่วมมือแต่ต้องทำนะจ๊ะถ้าไม่ทำมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
เออ
ทาง X เนี่ยนะครับก็ออกมาแฉมีผู้ใช้บัญชี X ออกมาแฉพฤติกรรมครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีเรียกเก็บเงินนักเรียนชั้นป หก คนละห้าร้อยบาทแทนการมอบของขวัญต่างๆฮะ
อืม
เนี่ยก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยคุณครูคนนี้ส่งข้อความไปในแชทกลุ่มไลน์ผู้ปกครองครับ
อืม
บอกว่าทุกปีผู้ปกครองจะมามอบอั่งเปาให้กับครูประจำชั้นสองคน
คือ
โดยผู้ปกครองจะออกคนละห้าร้อยบาทเป็นอย่างน้อย
อ้อ
มากกว่านี้ก็ยินดีนะจ๊ะเออนี่นะครับเพื่อที่จะขอบคุณครูที่ดูแลลูกหลานในระยะเวลาหนึ่งปีที่ครูทุ่มเทและตั้งใจอบรมสั่งสอนด้วยความห่วงใย
อืม
อืม
และจะไปมอบบนเวทีอำลาสถาบันตอนถ่ายรูปหมู่เป็นการมอบด้วยความสมัครใจ
อ๋อ
อา
ตามกำลังศรัทธาครับแล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีธนาคารไปให้ด้วย
อืม
ค่ะ
เออ
คุยในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองไง
อ๋อ
คุยในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองเสร็จปุ๊บ อ่า ใครโอนแล้วก็จะมีรายชื่อใช่ไหมครับ
อัปเดตให้
ใครยังไม่โอนก็เหมือนจะโดนไซโคเบา ๆ นะผมว่า
แล้วจะอยู่ได้ยังไงล่ะถ้าไม่โอนน่ะเออ
เนาะ เออ
ชื่อชื่อมันหลาเลยนะ
นะ
แล้วไม่มีชื่อเราก็ไม่ได้
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
เออ
แต่จริง ๆ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ปกครองรวมเงินกันเอง แล้วก็เป็นน้ำใจให้ครูก้อนหนึ่ง
ครับ
อา อันนั้นก็คือพอรับได้
ไม่ว่ากัน
แต่อันนี้มันเหมือนมัน
ค่ะ
เออ
เหมือนเรียกเก็บเนาะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ให้ของอะไรก็แล้วแต่เกิน สามพัน นี่ก็ผิดกฎหมายนะจ๊ะ
ใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็ในแง่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อออนไลน์นะครับ คุณทำอะไรที่แบบว่ามัน มันไม่ใช่เนี่ย มันก็จะถูกตั้งคำถามแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพจดังก็ตั้งข้อสังเกตว่า แสดงว่าทุกปีเนี่ยคุณครูชั้น เอ่อ ป หก เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องได้เงินเป็นก้อนน่ะนะ พักใหญ่แล้วแหละ แล้วมันผิดวินัยหรือเปล่านะครับเป็นโรงเรียน
อืม
เออ
ประถมขนาดใหญ่ในจังหวัด ซึ่งก็น่าจะมีนักเรียนเนี่ยจำนวนมาก แล้วคุณครูก็ได้เงินเดือนนี่ใช่ไหมฮะ
อืมใช่
ค่ะ
เออ นะ ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดเงินขั้นต่ำเนี่ยว่าต้องโอนอย่างน้อย ห้าร้อย เนี่ย แล้วทางโรงเรียนรู้เรื่องหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อืม
ท่านผอ.รับทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนของท่านนะครับ
ใช่
อืม
เออ นี่นะ เหมือนเขาบอกว่าไม่เกิน สามพัน ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คนละ ห้าร้อย ห้าร้อย
ก็ไม่ถึง
มันเกินอยู่แล้ว
คนละ
แล้วแต่ตีความหมายไงเออเราไม่ถึงอ่ะห้าร้อยเองแต่ว่าถ้าเกิดรวมกันมันเกิน
เขารวมกันหรือเปล่า ก็ผมไม่ถึงเออห้าร้อยอ่ะ เออ
ตอนให้อ่ะรวมไงใช่ไหมล่ะตอนที่มีพิธีรับมงรับมอบไงขอบคุณที่ดูแล
เออ เออ
อ่ะ
ลูกของเรามาเป็นอย่างดี
สมมติบ้านดิฉันจนแล้วลูกดิฉันนะฉันไม่อยากไม่สะดวกที่จะจ่ายห้า
เออ เออ
อ่า
ร้อยอ่ะ
เออเออ
อ่า
แล้วมีรายชื่อทุกคนหมดแล้วเออเหมือนลูกเราเราไม่ได้จ่ายอ่ะเขินๆเหมือนกันนะ
เออ หรือแบบคุณโอนแค่สองร้อยอย่างนี้ใช่ไหม
เอออันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่ว่าผอ.น่าจะมีการตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
รอโรงเรียนออกมาชี้แจง
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ